ไปฐานะที่ สี่ ขึ้นฐานะที่สี่เลยครับนะ อ่านครับฐานะที่สี่ท่องบาลีก่อนครับ เอาทีละท่องนะครับทีละท่องนะท่องนี้ยาวหน่อย อุทุนิอุปาสกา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 ตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจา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  ตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจัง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 ตาจตุชา
สันตาสัทธาเทสาธิปรัญจา
ตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะ
ตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจาอุทุนิอุปัสสะตาจตุชาสันตาสัทธาเทสาธิปรัญจา
ครับ พอเลย อุทุนิอุปสคาธิปเรสุใส่สัทเทสุเวภโวติ หลังปเรสุใส่ สัทเทสุเวภโวโหตินะครับ ใส่สัทเทสุทเวภาโว โหติเข้ามาครับทเวภาโวอันว่าความเป็นทเวภาวะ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 สัทเทสุในศัพท์ทั้งหลายสัทเทสุในศัพท์ทั้งหลายอุทุนิอุปสคาทิปเรสุอันเป็นเบื้องหลังจากอุทุและนิอุปสรรคเป็นต้นอันเป็นเบื้องหลังจากอุทุและนิอุปสรรคเป็นต้นอันเป็นเบื้องหลังจากอุทุและนิอุปสรรคเป็นต้นอันเป็นเบื้องหลังจากอุทุและนิอุปสรรคเป็นต้นโหติย่อมมีโหติย่อมมีในฐานะข้อที่สี่นะครับกลุ่มแรกท่านเอากลุ่มของอุปสรรคสามตัวก่อนนะครับคืออุทุนี้อุทุนี้ต้องอยู่ข้างหน้านะครับก็ใช้คำว่าใช้ว่าปเรสุเป็นเบื้องหลังจากเป็นเบื้องหลังจากนะครับนะแต่ว่าอุทุนี้อยู่ข้างหน้านะครับนะดูตัวอย่างเลยครับอุกังโสครับสอนกะไม่รู้เป็นอุกังโสตัวนี้ก็อาศัยอุอุปสรรคอยู่ข้างหน้าครับเป็นนิมิตนะครับสอนกะนะครับอุกังโสแปลว่าอุกิจนะครับถ้าเป็นศัพท์ตาปัจจัยไม่รู้เป็นอุกังกัตถะครับอุกังอุกังนะครับอุกัตถะอุกัตถะก็ไปอุกัตถะแปลว่าอุกิจนะครับอุกัตถะแปลว่าสูงสุดใช่ไหมครับอุกัตถะตัวนี้แปลงสากับตะเป็นตถะครับอุกัตถะนะครับอุกิจนะนี่แปลว่าสูงสุดครับอย่างเช่นท่านไหนที่ถือธุดงค์ขั้นอุกิจนะครับก็เคร่งครัดนะครับสูงสุดเลยนะครับนะตัวนี้เป็นศัพท์นามอุกังโสนะครับถ้าเป็นตาปัจจัยไม่รู้เป็นอุกัตถะนะครับอ่าต่อไปครับศัพท์ที่สองทุกกรังนะครับสอนกะไม่รู้เป็นทุกกรังอ่าตัวนี้ก็สอนกะเข้ามาทุกอุปสรรคอยู่ในฐานะการสอนนะครับต่อไปนิกังโขสอนกะมาไม่รู้เป็นนิกังโขอ่าตัวนี้ท่านแสดงอุปสรรคสามตัวครบเลยครับอุทุนี้นะครับแสดงว่าเป็นตัวอย่างก่อนเรียบร้อยต่อไปก็นะครับเอวังเหมือนกันนะครับเอวังเหมือนกันต่อไปอุคตังอุคตังนะครับอาศัยอุอุปสรรคนะครับทุจริตังทุจริตังนิชตังนิชตังอุญญาตังอุญาตังนะครับอุณณติอุณณติอุตโรอุตโรทุกขโร นิทโร อุณโต อุณโต ทุปปัญโย ทุพโล นิมมโล อุยุตโต อุยุตโตนะครับ ทุลโภ นิพพโต อ่า ตัวนี้ต้องเป็นนิภวโตนะครับ สอนวะและแปลว่าวะเป็นพระพะนะครับ สอนวะแปลว่าเป็นพระนิพพโตแปลว่าบังเกิดแล้ว ถ้าอาขยาตไม่เป็นนิพพติแปลว่า บังเกิดแล้ว หรือเป็นนามก็ได้ครับ นิพพติประการบังเกิดก็ได้ครับ นิพพติเป็นนามก็ได้ อาขยาตก็ได้นะครับนะ ตัวนี้สอนวะแปลว่าเป็นพระนะครับ อาศัยอุนะครับ อุตสาโห อุตสาโห อาศัพท์นี้นะครับ ออกข้อสอบสนามหลวงบ่อยมากนะ เขาถามว่านะครับนะ อุตสาโหตัวนี้นะครับ ใช้ต่อเต่าสะกดได้ไหมนะครับ เขาเขียนเป็นต่อเต่าสะกดต่อเต่าจุดเลยนะ ถูกไหมครับ ไม่ถูก เพราะว่าข้างหลังเป็นสอเสือใช่ไหมครับ สอเสือนะครับ ใช้ต่อเต่าเป็นสังโยคได้ไหม ไม่ได้ เพราะคนละวรรคเลยนะครับ สะเป็นอวรรคนะครับ แต่ถ้าภาษาไทยต้องเขียนเป็นนะครับ ต่อเต่านะครับนะ ก็เขียนหลอกมาเหมือนกับนะครับภาษาไทย เขียนเป็นอุตสาโหนะครับ ถามว่าถูกไม่ถูกจง วิเคราะห์มา อ่า ผิดเพราะอะไรนะครับนะ อ่า ศัพท์นี้นะครับ เขียนไว้นะครับ เดี่ยวสามนะ ก็ต้องผิดอยู่แล้ว เพราะว่าสะเป็นอวรรค เพราะฉะนั้นซ้อนต่อเต่าไม่ได้ครับ นะครับ ก็ ก็ต้องเฉลยไงครับ ก็ถามก็ต้องเฉลยไปไงครับ ต้องตอบให้เขาไงนะ ต่อไปทุสโห ทุสโห นิสาโร นิสาโร อ่ะ กลุ่มนี้อาศัยอุปสรรคกี่ตัว สามตัวคือ อุทุนิ อุปสรรคอยู่ในสถานการณ์ อ่า นะครับ อุทุนิอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ถ้าปปฏิปติอยู่ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลังนะครับ นะ อ่ะทีนี้ก็นิมนต์ท่องเลยเนาะ อุกังโส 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 อุกัตโถ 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 ทุกกรัง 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 ทุกกโร ทุกกโร ทุกกรา ทุกกรา ทุกรา
ทุกรา
นิกังโข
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 อุคะโต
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 อุคะตา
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 อุคะตัง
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 ทุจริตัง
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 นิจตัง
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 อุญญาตัง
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 อุณติ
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 อุตโร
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 นิทโร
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 นิทรถัง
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 นิปันโน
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 อ่านิปันโนตัวนี้จริงๆแล้วก็สอนนะครับแต่ว่าบางที่เขียนสอนบ้างไม่สอนบ้างใช่ไหมนี่อุปสรรคในการเพราะฉะนั้นถ้าแปลหนังสือทั้งหมดนี้มีทั้งสอนกับไม่สอนนะครับแต่จริงๆแล้วต้องต้องสอนนะครับนะต้องสอนนะ ต่อไปนะครับ อุณโต
อุ
ณโต
อุณโต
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 ทุปัญโย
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 ทุพโล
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 ทุพลัง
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 ทุพลยัง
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 นิมโล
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 นิมลา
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 นิมลัง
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 อ่าสามศัพท์ต่อเนื่องกันนี่เป็นสมาธิครับสมาธิอะไรครับ เขาสมาธิหมดเลยครับสามศัพท์นี้ครับ อุสมาธิเป็นได้กี่ลิง สามลิงนะครับรูปเป็น เป็นศัพท์นะครับเป็นสามลิงหมดเลยครับนะ เป็นทุปัญโยทุปัญญาทุปัญญังทุพะโลทุพลาทุพลังนิมโลนิมลานิมลังครับได้สามลิงหมดเลยนะ ต่อไปอุยุโต อุยุโต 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 อุยุตา อุยุตา อุยุตัง อุยุตัง อ่าตัวนี้เป็นอะไร เป็นกิจปัจจัยอะไรตาปัจจัยกี่ได้กี่ลิง อ่าสามลิงครับนะตัวนี้สามลิงครับตาปัจจัยอุยุโตยุตายุตังครับตัวนี้เป็นกิจนะครับตาปัจจัยคุณศัพท์นะครับ ต่อไปทุลโภ ทุลโภ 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 ทุลภา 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 ทุลพัง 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 ทุพโล ทุพโร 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 ทุพรา ทุพรา ทุพลา ทุพรัง อ่าตัวนี้เป็นอะไร กิจปัจจัยอะไร ขาปัจจัยได้กี่ลิง สามลิงเหมือนกันนะครับเป็นคุณศัพท์นะครับทุภาคได้ถ้าเป็นทุภาคก็เป็นคุณศัพท์นะครับ ขาปัจจัยรูปสนะอะไร อ่ากรรมรูปสมณะนะครับกรรมรูปกรรมสนะนะครับนะ พอจะไม่ได้ไปเจอนะครับจะไม่งงครับก็พาดูเลยทั้งสามลิงเลยทุลโภทุลภาทุลพังนะ ต่อไปนิพพโต นิพพโต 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 นิพพตา นิพพตา นิวตา นิวตา นิพพตัง นิพพตัง นิวตัง นิวตัง นิพพตัง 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 นิวตัง อ่าตัวนี้สอน สอนวะแปลงวะเป็น อ่าตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นกิจปัจจัยอะไร ตาปัจจัยรูปจะเป็น คุณศัพท์กี่ได้กลิง สามลิงนะครับนะ ต่อไปอุตสาโห อ่าแยกธาตุปัจจัยได้มาจากอุบลหน้าสห อ่าอุบลหน้าสหธาตุนะปัจจัยวุฒิอาเป็น เห็นอาเป็นอาต้นท่านี้แสดงว่าเป็น นะปัจจัยนะครับแปลว่าความอุตสาหะวิเคราะห์เป็นรูปสนะอะไร ความความ ภาวะรูปภาวะสาธนะนะครับอุตสาโห อันว่าความอุตสาหะหรือความพยายามนะครับ ต่อไปทุสโห ทุสโหนะครับตัวนี้ความพยายามไม่ดีนะครับนะ ทุสหธาตุนะครับนะ ปัจจัยอะไร อ่าน้องให้รู้ได้ไงเป็นข่าวปัจจัย ทุบทหน้าอ่าสาธุเลยนะ ขาปัจจัยนะครับ ทุกบทหน้าสหธาตุขาปัจจัยเห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่เคยเจอนะครั้งแรกนะ ศัพท์อื่นเจอบ่อยทุกกรังใช่ไหมครับ อย่างนี้นะทุลโภแต่ทุตโหเนี่ยเจอครั้งแรกนะครับนะแสดงว่าเป็นการเชื่อมโยงได้ครับ รู้เลยว่าเป็นขาปัจจัยนะครับนะ ต่อไปนิสาโร นิสาโรนะครับซ้อนศัพท์เข้ามานะครับ อ่าทีนี้มนต์ทำตัวรูปสักตัวหนึ่งก็พอแล้วครับนะ เอานิพพโตบังเกิดแล้ว นิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโตวาสัทธิสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาวฐาเนแปลงว่าว่าเป็นพระพาด้วยจะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโตนิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโตวาสัทธิสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาวฐาเนแปลงว่าว่าเป็นพระพาด้วยจะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโตนิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโต สาธิสาทเวภาวะด้วย
ปรทเวภาวฐาเนแปลง
ว่าว่าเป็นพระพา
ด้วยจะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโต
นิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโต
วา
สาธิสาทเวภาวะด้วย
ปรทเวภาวฐาเนแปลงว่าว่าเป็นพระพาด้วยจะสัมในโททัสสจา
สำเร็จรูปเป็นนิพพโตนิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโต
วา
สาธิสาทเวภาวะ
ด้วย
ปรทเวภาวฐาเนแปลงว่าว่าเป็นพระพา
ด้วย
จะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโตนิพพโต
สัมเดิมคือนิวัตโตวา
สาธิสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาวฐาเน
แปลง
ว่าว่าเป็นพระพา
ด้วย
จะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโตนิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโต
วา
สาธิสาทเวภาวะด้วยปรทเวภาวฐาเน
แปลงว่าว่าเป็นพระพาด้วยจะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโต
นิพพโตสัมเดิมคือนิวัตโต
วา
สาธิสาทเวภาวะ
ด้วย
ปรทเวภาวฐาเนแปลงว่าว่าเป็นพระพา
ด้วยจะสัมในโททัสสจาสำเร็จรูปเป็นนิพพโต
จริงๆแล้วเราเรียนไวยากรณ์นะครับในขณะที่ไวยากรณ์นี้เราเรียนศัพท์ไปด้วยถูกไหมครับ แล้วเรียนคำศัพท์จากไวยากรณ์นี่มันจะแม่นกว่าเยอะนะครับถ้าเราท่องศัพท์โดยเฉพาะเลยค่อนข้างจะยากนะครับ ผลสำเร็จเลยยากนะครับ เพราะว่านะครับศัพท์ที่สำเร็จไปส่วนใหญ่มาจากสมาสมาจากตัทธิแล้วก็จิตสามที่ครับถ้าเรารู้รากศัพท์เนี่ยจำได้จำได้ง่ายแล้วก็ได้นานได้เร็วกว่าแล้วก็อาจจะการ เชื่อมโยงหรือการประยุกต์ใช้ได้ดีกว่าครับ นะอีกส่วนหนึ่งครับถ้าเราเวลาไปหนังสือถ้าเราไปเจอแล้วฝึกแยกศัพท์บ่อยๆครับ แล้วมาจำที่มาที่ไปด้วยมันจะแม่นด้วยครับ ศัพท์นี้เจอที่นี่นะครับไปอย่างนี้นะครับความหมายอย่างนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ